สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกแล้วค่ะกับต้นข้าว Official ค่ะทุกคนวันนี้ต้นข้าวจะพาทุกคนมา Reaction เนาะ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยเลยทุกคนของ Diamond กับ LEGO LYKN เนาะโอ๊ยสะอึกใช่ของ Lego เนาะกับ Diamond เนาะ TEEDEE TADA ไม่รู้ฉันอ่านถูกหรือเปล่านะ TEEDEE TADA เออ เนาะเป็นยังไงทุกคนฉันจะพูดว่าไงดีอะคือฉันน่ะชอบ LYKN มากแล้วฉันติดตามเลโก้มานานมากแล้วเธอเข้าใจปะแล้วฉันก็ชอบ DIAMOND มากตอนนางอยู่ในวงเนาะแล้วก็แบบมาแสดงหนังเนาะทุกคนเนาะคือชอบทั้งคู่มากมาทุกคนเราจะมา react มาดู เอ็ม วี เพิ่งปล่อยเลยค่ะทุกคน Special Dance Performance ว้าว DIAMOND NARAKORN กับ LEGO LYKN ค่ะ
แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีแต่ทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้ว่าเรากับโดนต้องมองตอนที่เธอมองมา
TEEDEE TADA อืม เออ โอ้
ที่เธอมันนาน
เลโก้สวยมาก
จะดูเข้าตา ที่เธอทำแววตาแบบนี้เธอตั้งใจหรือเปล่า เธอคิดไรหรือเปล่า รู้ไหมว่าการที่เธอมา
โอ้ยสวยมากลูก
เล่นแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหม Don't try me, don't try me. ถ้าเธอต้องการเล่นแบบนี้ก็ยินดีแต่ว่าเธอพร้อมไหม
ฉันเริ่มอิจฉาเลโก้แล้ว มา
แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีที่ทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา
ว้าย อุ๊ย
ชวนเธอมามองตา
ชอบคำนี้มากใต้แสงของจันทรา
ทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้ว่า ทีดีทาดา
แซ่บแซ่บมาก
ทีดีทาดา ทีดีทาดา
อืม
ทีดีทาดา
อุ้ยแก
แค่เพียงจะชวนเธอมามองตาทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลา
แค่ชวนเธอมามองตา
ใต้แสงของจันทราชวนเธอมามองตาทีดีทาดาไม่ต้องกลัวแค่ชั่วคราวอู้ว่าโอ้โอ้
ว้าย อู
โอ้
้
โอ้โอ้ baby โอ้แค่เพียงจะชวนเธอมามองตา
Special Dance Performance จริง
ทีดีทาดาเต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของจันทรา
ๆเลิศอุ๊ย เธอเลโก้สวยมาก มึง เอาจริง คือดีมาก ชอบมาก อะไรนะล่ะ เอ้ย ขออ่านคอมเมนต์อ่ะ คอมเมนต์อะไรนะ พี่มะเขือเทศกับน้องแครอทเคมีเคใจสุด DIAMOND เลโก้ต้องมาแล้ว ดูจบแล้วพูดได้คำเดียวว่า ไม่รู้ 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 โอ้ยไม่น่าอ่านเลยกู สร้างให้ฝันที่แม่เคยฝันที่ไม่กล้าฝันที่คนธรรมดาคนหนึ่งไม่กล้าฝัน จบ ไม่น่าไปอ่านคอมเมนต์เลยทุกคน คือแก แซ่บมาก ดีมาก ฉันชอบมากเลยอ่ะ ชอบแบบ และ DIAMOND คือหล่อมาก คือหล่ออะไรขนาดนั้นพ่อคุณ ดูดิ โอ้โห จริตเดินลงบันไดอะเนาะ โอ้โห ยิ่งกว่า คือที่สุด ใครไม่ฟังต้องไปฟัง ฟังเดี๋ยวนี้ ไปช่วยกัน support ปั่นวิวให้น้องเดี๋ยวนี้ มึงมันดีมากๆ คนรีบเลย เดี๋ยวให้ดูตอน ตอนที่ฉันชอบมากๆ นี่
TEEDEE TADA
มึง ตอนนี้คือที่สุด
TEEDEE TADA
นี่ โอ้
TEEDEE TADA แค่เพียงแค่ชวนเธอมามองตา TEEDEE TADA
แค่ชวนเธอมามองตาทีดีอะทารา
เต้นรำก่อนรำลาใต้แสงของ
ก็คือชวนเธอมาเต้นรำก่อนที่จะล่ำลากันในใต้แสงจันทราแบบ โอ้โห ความหมายเนื้อเพลงดีมากทุกคน เอ็ม วี ดี ร้องดี performance ดี และเนื้อเพลงคือแบบ โอ้โห และได้นางเอก เอ็ม วี ที่สวยขนาดนี้อย่าง LEGO LYKN มา ไป support น้องเดี๋ยวนี้ทุกคน ออกจากคลิปฉันได้ไป support น้องเดี๋ยวนี้ ไปฉันก็จะไปปั่นแล้ว ปั่นปั่นวิวกันทุกคนไป ค่ะ TEEDEE TADA ค่ะทุกคน ไปค่ะ ต้นข้าว Official ลาแล้ว ไปปั่นวิวก่อน สวัสดีค่ะ